นี่ครับพี่น้องเอาอีกแล้ว แม่ลาออกจากศิลปินแห่งชาติ ตอนนี้มีเรื่องศิลปินแห่งชาตินะว่า เอารูปเข้าไปขายให้กระทรวงวัฒนธรรม นะ คนก็ถามผมว่าอาจารย์หรือเปล่าหรือมันพูดเล่นหรือพูดจริงไม่รู้แต่ว่ามันชอบพูดว่าเอออาจารย์ลาออกนี่สงสัยเรื่องนี้ไหมผมเลยบอกว่าไอ้ห่ากูไม่มีกูไม่เคยขายรูปให้กระทรวงวัฒนธรรมมึงไปดูดิ นะดังนั้นขอไอ้คู่กรณีช่วยบอกด้วยว่าศิลปินแห่งชาติคนนั้นคือใครไม่งั้นคนอื่นล่ะผมยังโดนเลยคนอื่นก็โดนดังนั้นจงบอกความจริงซะและกระทรวงวัฒนธรรมก็รู้อยู่แล้วว่าใครขายรูปให้กระทรวงวัฒนธรรม นะแล้วมีปัญหาหรือศิลปินคนนั้นศิลปินแห่งชาติคนนั้นต้องออกมาบอกว่าผมเองครับ มีเรื่องหรือว่าคู่กรณีคือผู้หญิงคนนั้นจะต้องมาบอกว่าใครจะได้จบกันไปครับ ยังไงมันก็ฟ้องกันอยู่แล้วอย่าให้คนอื่นเขาเดือดร้อนผมนั่งอยู่ดีๆสบายสงบไอ้ห่ามาหาว่าผม มันจะแซวเล่นหรือไม่รู้แต่ว่ามันไม่ดีนะ ผมไม่ขนาดนั้นแหมเกินเหตุไอ้ห่าไม่งั้นจะลาออกมันหาว่าผมลาออกเพราะว่าผมหนีคดี มันพูดเล่นหรือพูดจริงวะเนี่ยไอ้ห่า ครับให้เข้าใจว่าไม่ใช่ผมนะผมพ้นแล้วสบาย สวัสดีครับ